ต่อไปเขาบอกว่าเรียงลำดับจากมากไปน้อยค่ะ อันไหนมากคะ อันไหนมากก็คือ C แล้วก็รองลงมาก็คือ
อะไรอ่ะ
C เสร็จแล้วก็อะไรต่อคะ เรียงลำดับจากมากไปน้อย C แล้วก็ A
บี เค
แล้วก็
บี
B โอเค
แล้วพอเราได้ชื่อของน้ำตกมันมาแล้วทุกคนเลยแล้วก็
ต่อไป
มันยากโห เราไม่สนุก
อ่ะเสร็จหรือยังคะ ข้อที่ห้าเสร็จหรือยังลูก
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
อ่ะดูได้เลยค่ะ
เมื่อกี้กูบอก
เสร็จแล้ว
เอ๊ะ
ใครเสร็จแล้ว ใครเสร็จแล้วเปิดไปต่อ ต่อเลยค่ะ หน้าถัดไป
แล้ว
เอายังยังอ่ะ
ไปน้ำตกไปภูเขาก็สวยอะ
เราไป โอเค
ปลาไปดู ไปดูตรงนะ
ดูดู โอ้
แต่ว่าก็เคยเดินลงเลย
โอ้
เนาะ
โอ้
พูดมากเนาะ อืม เพื่อนเขาจะเรียน
เราเคยไป
เดี๋ยว เดี๋ยวกะกะไปบอกตาจ้านะ ว่าลูกชายพูดมากนะ รัชชานนท์ไม่ใช่พูดทีใช่ไหม
อาฟาบอกว่าไปน้ำตก
ก็ไปจริงใช่ไหม
เดี๋ยวเราค่อยคุยกัน
แล้วก็เคยไป
เดี๋ยวครูยาให้ดูรูป
แม่จะถามเพื่ออะไรอ่ะ
ใช่ไหมกะกะ
ฉันมาตก
ต่อเลยนะคะ ต่อไปหน้าที่สี่สิบค่ะ หน้าที่สี่สิบเขาบอกว่าวาดเข็ม อันนี้นักเรียนจะต้องวาดเข็มนะคะ บอกน้ำหนักของตาราง เดี๋ยวครูดูหน่อยสิ วาดเข็มบอกน้ำหนักผลไม้ ตามตารางด้านล่างแล้วตอบคำถามค่ะ ผลไม้มีผลไม้อะไรบ้างคะ มี แอปเปิ้ลนะคะ น้ำหนักสามขีด มีส้มค่ะ ห้า น้ำหนักกี่ขีดคะ เจ็ดขีด แล้วก็สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่น้ำหนักกี่ขีดคะ
สองขีด
สองขีด แล้วก็กล้วยน้ำหนักกี่ขีดคะ
กล้วยน้ำหนักห้า
ห้าขีด โอเค เรามาดูนะคะ
แต่แอปเปิลก็สองขีด
ทีนี้เรามาตอบคำถามด้านล่าง ผลไม้ข้อที่หนึ่งค่ะ ผลไม้ชนิดใดเบาที่สุดคะ
เบาเบาเบาที่สุดหรอ
เบาเหรอสตรอเบอรี่
เบาที่สุดสตรอเบอรี่ค่ะ ถูกต้อง เอาเขียนคำนี้เลย สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่แค่สองขีดเอง
อ่า สตรอเบอรี่ เอาเขียนเลย
ต่อ
นักเรียนถ้าไม่พอเรียนอาจจะต่อข้างหลังไปเลยนะคะ
สตรอเบอรี่
ไปไหน
นี่อันนี้
ที่คุณครูขีดเส้นใต้ไว้เลยค่ะ
โอ้โหมันเขียนใหญ่เลย เขียนเยอะ นี่ไง
คุณครู
ว่า
ใช่ค่ะใช่เลย
ซาโป
สตอสตรอ
โอเซโอซับเหรอ
เขียนคุณครูเขียนในคอมนะคะยากมากเลยสตรอเบอรี่ใช่แล้ว ชอบไหมคะกินสตรอเบอรี่ไหนใครชอบกินบ้าง ชอบครูก็ชอบค่ะใช่แล้ว
คุณครูคะน้องเขียนไม่พอค่ะ
มันเปรี้ยวๆหวานๆ ใช่ค่ะ
ว่าเคยกินน้ำตอน
แล้วก็แพงด้วยใช่ไหมคะ
เด็กไม่หลาย
ใช่แพงด้วย
มันก็คือหนึ่งพันล้านบาท
โอ้ยคุณครูเขียนยากมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะไป เดี๋ยวเราจะไปเขียน
โอ้ยเขียนเร็วกว่าครูอีก เสร็จแล้ว ไม่สวยเลยลายมือคุณครูคุณครูเขียนในคอมนะคะนักเรียนต้องเขียนให้สวยๆนะคะไว้โรงเรียนเปิดเดี๋ยวคุณครูจะจะดูลายมือของแต่ละคนสวยไหม ไม่สวยก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าให้เขียนพยายามคัดนะคะให้สวยๆอ่ะต่อไปข้อที่สองค่ะผลไม้ชนิดใดหนักที่สุดคะ
ใช่ขอฟาจุ จะที่ว่า
อืม อะไรนะหนักที่สุด
ไม่รู้ขอไฟ
ครับ ส้มถูกต้องค่ะ ทุเรียนมาจากไหนคะนี่คุณครูให้ดูในตารางค่ะ มีแค่สี่ชนิดเองมีแอปเปิลส้มสตรอเบอรี่กล้วยแล้วก็เขาก็บอกน้ำหนักไว้ให้เราแล้วดังนั้นนะคะผลไม้ที่มากที่สุดนั่นก็คือ
ไม่ได้
ส้ม
ส้มถูกต้องเขียนเลยค่ะ
ต่อสเวส้ม
เขียนสั้นๆเองส้ม
สอง อันนี้เหรอ
ใช่ครับ
เออ
ไก่ อย่ามา
ข้อที่สองไหม
ข้อที่สองครับส้ม อ่านักเรียนดูตรงนี้ก็ได้ค่ะส้ม อันนี้นะที่ครูจะขีดเส้นใต้ไว้เอาเขียนข้อที่สองค่ะส้ม
เขตตัวนะ
ต่อไป
พอแหละ
เสร็จหรือยังคะ
รอเขียนส้ม
ดูในหนังสือตัวเองเลยค่ะนี่ครูขีดเส้น
เขียนแล้ว
ต่อไปข้อที่สามเรียงลำดับผลไม้จากน้ำหนักน้อยไปมากค่ะ
ลำดับนี้
อ่ะคุณครูจะให้ทำเองนะคะ คุณครูจะไม่เขียนนะคะ เพราะว่าเขียนยากมากค่ะ ข้อที่สามเรามาเรียงลำดับกันดีกว่านะคะ เรียงลำดับผลไม้จาก จากน้ำหนักน้อยไปหามากค่ะ เอาเรามาดูน้ำหนักน้อย น้อยก่อนค่ะ อ่า น้อยก่อน เอาเขียนอันแรกเลยค่ะ สตรอเบอรี่ค่ะ
สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่
อ่า ลำดับที่หนึ่งนะคะ สตรอเบอรี่ ลำดับที่สองค่ะ เรียงลงมา ก็คือ แอปเปิ้ลค่ะ นักเรียนไปเขียนนะคะ ไปใส่ในช่องนี้เลยค่ะ ช่องแรกก็คือ สตรอเบอรี่ ช่องที่สองก็คือ
สตรอเบอรี่
เขียนสตรอเบอรี่ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวครูขีดเส้นใต้ไว้ดีกว่า
ฮัลโหลอะไร
เอาเขียนคำนี้ค่ะ ลงไปช่องแรก
ฉันจะดู
อืม
ใช่ค่ะ สตรอเบอรี่ เพราะว่าสตรอเบอรี่น้อยที่สุดค่ะ
Kocok bagi lomba. Ada tahan tak tahu. Uhun. Lucu. Loh,
Iya,
Apa apa mati oh.
เสร็จแล้วต่อไป
แล้ว
เอาเขียนให้เสร็จก่อน เอาใครเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปให้เขียนช่องที่สองนะคะ ช่องที่สองก็คือแอปเปิลค่ะ
แอปเปิ้ลแอปแอป
เอาช่องที่สองปากกาสีส้มนะคะแอปเปิล
ใช่ไหม เอาไปปิ้ง ตะปงดอดดา Lima dia kok eh atau macam macam
Sebab sebab
Baik, iya hati-hati apa malu eh hati-hati juga dah. Mana mana lagi betul.
Aku
Nak habis apa? Nak habis lima puluh. Aja yang nak nak tak keluar. Apa yang mulut nakal?
คุณครูคะหนูเขียนไม่จุดแล้วก็
เขียนไม่จุเหรอ ไหนคุณดูหน่อยสิ เอาเขียนแค่นั้นก่อน ไปเขียนข้อที่สองก่อน ไม่เป็นไร
Ni orang cepetan.
อ่า เว้นไว้ก่อนค่ะ
วัตถุ
แล้วก็ไปเขียน
วัตถุ
ไปเขียนข้อที่สองก็คือแอปเปิลค่ะลูก ช่องที่สองเลยค่ะ
เขียนแล้ว
ค่ะ แอปเปิล
Sudah dah.
คำแรกเลย อิมตินาน
แอป
ข้อที่สองปากกาสีแดงเลยค่ะ แอปเปิลค่ะ ช่องที่สามอะไรนะ เรียงจากแอปเปิลก็คือกล้วยค่ะ
ก็
กล้วยเอาปากกาสีเหลืองดีกว่า
ที่มันเป็นกระดาษที่ว่าคุณคุณเหลือกาศคุณก็คุณ
กล้วยสีเหลืองเลยค่ะ ช่องที่สาม
Banyak
อาเบ้เขียนเลย กล้วยค่ะ
กล้วย
โอเค
กล้วยกล้วยกล้วย
นี่ไง
เนี่ยประเทศสุดท้ายเลย
ว่าแล้ว
กล้วย โอเค ต่อไปสุดท้ายค่ะ สุดท้ายก็คือน้ำหนักมากที่สุดนั่นก็คือ
มากที่สุดก็คือ
ส้มค่ะ
เลย
เขียนส้มเลย ส้มค่ะสุดท้าย ว้าว เสร็จแล้ว เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะคะ
คุณครูคะกล้วยอันไหนคะ
กล้วยก็
นี่นะแล้วเส้นสุดท้ายอ่ะ
ข้อสุดท้ายส้มค่ะ
กล้วย คนเริ่มมาเคลียร์ตั้งนานแล้วกล้วย
เสร็จหรือยังคะ ไหนคุณครูดูถึงไหนแล้วลูก อันที่สามใช่ไหมคะ ข้อที่สาม
ตอโบส้ม
ข้อที่สาม กล้วยค่ะ คำสุดท้ายค่ะลูก
คำที่สามกล้วยเหรอเอาชุดเหรอเอาเสร็จแล้ว
กล้วย บอกเพื่อนหน่อยสิ กล้วยค่ะ
เขาจะไหนไปไหน
ขีดเส้นให้เพื่อนเลยค่ะ ขีดเส้นเลย
มาช่วยนี่กล้วย
กล้วย คำนู้ค่ะ คำนู้ ในตาราง
นี่
ในตารางช่องสุดท้ายค่ะ อ่า อันนั้นเลย เขียนเลย
กอไก่
แล้วเสร็จแล้ว
อ้าวไม่เป็นเหรอ
ไม่เป็นหรอก
ว้ายเรารู้
คือปสองไม่ได้นะคือปสองมาที่น่าเราไม่เปิด
เสร็จหรือยังคะ
เราไก่เสือที่เสือต้องสอง
ส่วนนี้ก็คือส่วนนี้ไอ้กาแบบมั่วเอ้ยนั่นนั่นนั่นไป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 จะกินโอเคฟังดูเลย
ไม่ได้แล้วไอ้
แต่ถ้า
ไม่ได้แล้วไม่ไก่
อืม
ทางนี้ได้จะคอยไอ้ดูแล้วก็จะคอสองตัวจะจะคอสองตัว
อืม
ไข่ไก่
ไม่เข้าใจอ่ะเรียกฟังไม่ได้เหรอ
มันมีสูงนั่นแหละมันไม่เจ็บแค่แต่ว่าเราแต่เขาวิ่งมันก็จะไก่เพราะเลยจะจะสองตัวเลย
แล้วเอาไฟให้ลูกคนหนึ่งด้วย
อ่าโอเค เสร็จหรือยังคะ
เออ ไฟไฟ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว
ตัวพวกยังใส่อ่ะ
เสร็จแล้วนะ
ยังตอนนี้ยังไม่ได้ห้อง
เรายังไม่
ยังไม่ได้
เรายังไม่ได้
อ่าต่อไป
เฮ้ย
ถึงถึงหน้าเท่าไหร่เนี่ย
หน้าต่อไป
ใครยังไม่เสร็จคะ
ถึงหน้าเท่าไหร่เนี่ย
มา
ทุกคนถึงตรงไหนแล้ว
ไปชั่วโมงแล้วนั่นน่ะ
ไปทำโมง จริงเหรอ
ใช่ แต่
อ๋อแล้วเราต้องไปทำโมง ไม่ใช่แปดแปดนาฬิกา
แล้วตื่นเจ็ดโมงเช้า
หน้านี้เสร็จแล้วต่อไปค่ะ
กี่โมงเช้าไปนาฬิกาไป
เอาเรามาดูข้อที่ห้าข้างล่างต่อเลยค่ะ หน้าที่หน้าถัดไปเลยค่ะ หน้าสี่สิบเอ็ด เอาเรียงลำดับน้ำหนักจากน้อยไปมากค่ะ ข้อที่หนึ่งเราต้องเขียนอะไรก่อนคะ จากน้อยไปมาก
ของ จากน้อยเหรอสาม
มีเก้าขีด สามขีด สิบสองขีดค่ะ
ต้องเขียนสามก่อน
สามถูกต้องค่ะ
นี่ไง
อ่า สามขีด
คนมันเก่ง
เอาเขียนเลย สามขีด
เขียนข้อ
ใช่ครับ
โอ้โหเสร็จละ ข้อต่อไปก็เก้าใช่ไหม
ใช่ ถูกต้อง
เก้า
อ่าสามขีด
แล้วก็ สิบสอง
ต่อไปค่ะ ช่องที่สองเท่าไหร่คะ
ใช่
เก้าขีด ถูกต้องค่ะ ใช่ ช่องสุดท้ายเท่าไหร่คะ แล้วก็สุดท้ายก็คือ สิบสองขีดค่ะ
ใช่หรอ
โอเค อิมตินาน อิมตินานมีพี่ไหมคะ
อันเดอ
อยู่ปอไหนลูก
ปหก
ปหกเหรอ อิมตินานมากับพี่เหรอคะ
กับแม่
อ๋อ ไม่ใช่กับพี่เขาด้วยเลย แสดงว่าที่เขามา
ใช่ พี่เขาก็มา
โอเค ต่อไปค่ะ ข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองมี สองกิโลกรัม ห้ากิโลกรัม แล้วก็หนึ่งกิโลกรัมค่ะ ให้นักเรียนเขียน เรียงลำดับจากน้อยค่ะ น้อยไป
มาก
มาก เอาต้องเขียนอะไรก่อนคะ
หนึ่ง
เอาหนึ่งเขียนเลยค่ะ คุณครูจะเขียนกิโลกรัมแบบย่อ นักเรียนจะเขียนเหมือนครูไหมคะ
ไม่เอาอ่ะ
กิโลกรัมแบบย่อก็คือกอไก่
ไม่เอาอ่ะไม่จุ
จุด กอไก่
จุอ่ะ
จุด
จุดจุด
อ่า แบบนี้เวลาอ่านก็คือกิโลกรัมค่ะ
โอเคง่าย โอเคเขียนก็ได้ กอไก่จุดกอไก่แล้ว นั่นไงว่าแล้ว กอไก่ก็จุด
อยากให้ลูก
กอไก่
งานนะ
แล้วก็จุดเสร็จละ
เสร็จแล้ว
ต่อไปข้อช่องที่สองค่ะ ช่องที่สองเท่าไหร่คะ กี่กิโล
อืมสองกิโล เอ้ย ห้ากิโลเอ้ย
แปดกิโล
เท่าไหร่คะ
ห้ากิโล
ล้าน
สอง สองกิโล เอาเขียนเลยค่ะ สอง
สอง แล้วก็กอไก่อีกแล้วเหรอ
กิโลกรัม
สองกิโลสิ
กอไก่กอไก่กอไก่
ไก่
อ่า นักเรียนขาโทษที นักเรียนลบออกหน่อยค่ะ ตรงนี้ผิดอยู่นะลูก กิโลกรัมนะคะ กกจุดค่ะ กิโลกรัม ไม่ใช่กจุด กจุดนะ กกจุด กิโลกรัม
กอกอจุด
อืม กิโลกรัม ต่อไปสุดท้ายก็คือห้าค่ะ
ดีละ
ห้า กิโลกรัม
ก็ดีละที่ลบได้
กกจุดหมายความว่ากิโลกรัมนะคะ ครับผม
อืม ไง
โอเค ต่อไป ต่อไปข้อที่สามนะคะ แปดขีด สองขีด หกขีด อันไหนคะ
แปดขีด
อันไหนน้อยที่สุด
เอาแปดขีดกับหกขีดกับ
สองขีด เอาเขียนเลยค่ะสองขีด
ขีด สันบิด
ขีดเราเขียนแบบเต็มนะคะ เพราะว่าสั้น นิดเดียวเอง
ขีด
สองขีด หกขีด
อันนี้อะไรเหรอคุยา
แปดขีด อ่า เสร็จแล้ว
คุยาอันนี้อะไรเหรอ
หอตู้ ห้า เสร็จแล้ว
เราก็เขียนห้าเหมือนกันนะ เราก็เขียนห้าก่อน
ข้อที่หกคุณครูจะให้นักเรียนทำเองนะคะ ใครเสร็จแล้วให้ทำ ให้ทำ อันนั้น อันนั้นหกค่ะ หกขีด เสร็จแล้ว โอเค
คุกค่ะ
อ่าเดี๋ยวคุณครูจะเช็คชื่อนะคะ ข้อที่หกให้ทำเองเสร็จแล้วถ่ายส่งในรายการบ้านด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเช็คชื่อแป๊บหนึ่ง
Oh, oh, oh.
ข้อที่หกเสร็จแล้วเหรอคะ
ไม่เอา
Dia tuh lah
ยาก
ราชาปู
ว้าว ข้อที่หกโจทย์ให้ทำอะไรคะ
อาลาเออ
ทำไงอ่านไม่เป็นด้วย
อ่านไม่เป็น
ใครใครจะวะ
คุณตื่นมา
น้ำหนัก จากมากไปน้อยนะคะ
เราเป็น
ใช่ อ่าเรียนทำเองเลยนะคะอ่าคนที่หนึ่งค่ะมูฮัมหมัดอัลฟา มาไหมคะ
มาครับ
โนอันวา
ไม่มา
มา
นัชนนท์
มาครับ
อิมตินาน
อ่า ไอ้นนนี่ก็
อิม ตินานไม่เคยเข้าใช่ไหม
Mulai masuk.
โตมูฮัมหมัดฟุรกอน
Mulai masuk tapi
คัดก่อน
ซันซาบีน
ทำเรียน
lu cara
ซันซาบิลา
apa
ชวันนุช
ini kami mah.
ฟากิรี
เวลาสุติ
Orang lihat ini
ฟากิรี
orang lihat ini kita di ปสองไอ้มันหนึ่ง
วีอาร์ม
องค์ปหนึ่ง
อาสาว
ต่วนชารีฟฟาเดีย
ตัว เดิน
Fadia
อัมฟาน
Kak Fadia gimana tengok
ซัตฟา
dia apa kali
ใครคะ
itu
ไปเด็ก
ซัตฟา นุรฟานูดีน
Itu mau
อัมฟาน ชนาพัฒน์
จะได้ไม่ค่อย
ไอมาน
ใช่ไหม
ใครคะ
Ya, ya, ya. Kalau
ชนาพัฒน์ไหมคะ
Ada kita pisang. Saya
ไอมาน โนฟอาฟีซา
dia.
นราแก้ว
Udah gitu.
ปกรณ์
Sudah
นุรนุรอาฟา นุรอาฟีฟา
Ciao deh.
นุรดีนี
Ah, sebab ni.
ฟารีซา นุรดีนีมา ฟารีซา
Kakak kadang doang doang.
ฟิดดาว อาฟาฟี โอเคนะคะ นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะคะ ข้างล่างนี้ให้ทำแล้วก็เสร็จแล้วให้ส่งมาในไลน์ส่วนตัวคุณครูด้วยนะคะ อ่าโอเคสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงแค่นี้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
Kita pokok.
Sila
Tidak.
Ah, boleh tu be.
ค่ะ
Assalamualaikum.
อะไรนะคะ
Apa malam ni ada kok.
อะไรนะคะ
Kenapa kamu mati wak ini? Lok. Lek. Hai kia.
Macam kok eh tengok ah.
อาวา อาวาให้ครูยาทำอะไรลูก
Baik ada kau.
เอาไม้ไปสบาย
อันนี้จะเป็นการบ้านนะคะ
Mau nak juga apa?
Tiga.
โอเค
Dia
ไม่ได้ค่ะ ของปหนึ่งเดี๋ยวเป็นอาทิตย์หน้านะคะ
Duduk kita di luar.
Aku jaga sepuluh.
อ้าว
Tak ada.
โอเค
Boleh, aku jaga ribu.
โอเคนะคะ สำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการสอนเพียงแค่นี้ค่ะ
Aku jatuh.
บ๊ายบาย
Ah.